โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่การผันไวยากรณ์นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะงงว่าทำไมภาษาเกาหลีต้องผันไวยากรณ์ต่างจากของไทยที่ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เช่นคำว่ากินเดินนั่งนอนอะไรของเราเราก็ใช้คำนี้ไปตลอดไม่ว่าจะพูดด้วยประโยคใดก็ตามนะคะ ของเกาหลีเนี่ย การผันไวยากรณ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง อย่างด้วยกันนะคะ อืม คือการผันไวยากรณ์ตาม ความสุภาพ นะคะ อีกแบบหนึ่งแบบที่สองคือการผันไวยากรณ์ตามรูปกาล การณตรงนี้นะคะสะกดด้วยลอลิงนะคะ หมายถึงเวลา อ่ะ การไหนการอดีต ปัจจุบัน อ่ะปัจจุบัน หรืออนาคตนะคะ ซึ่งณวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันเนี่ย เราจะเรียนกันตามข้อที่สองนะคะ คืออดีตปัจจุบันอนาคตนะคะอ่ะแต่ว่าครูก็อยากจะ เพิ่มเติมในส่วนของเรื่องตามความสุภาพนะคะ การผันตามความสุภาพเนี่ย เอ่อ เราเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าภาษาเกาหลีเนี่ยเขามีระดับภาษาของเขา เวลาที่ใช้พูดกับเพื่อนก็จะเป็นอีกแบบไว้พูดกับครูพ่อแม่หรือผู้อาวุโสกว่าเรามากๆ เช่นคุณปู่ หรือคนที่มีคุณวุฒิสูงกว่าเรามากๆ เช่นผอ.หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็จะมีระดับการพูดแตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่า คนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของลำดับความอาวุโสนะคะ ของอายุ มากๆเลยในเรื่องของมารยาท เพราะฉะนั้นเราจึงต้องผันไวยากรณ์ให้ถูกต้องกับระดับความสุภาพระดับภาษาระดับของคนที่เราจะไปพูดคุยหรือจะไปใช้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามครูว่าผันไวยากรณ์เนี่ยจำเป็นไหม เออครู ก็จะบอกเลยเนาะ เช่นคำว่ามอกตะอย่างเงี้ย มอกตะแปลว่ากินใช่ไหมคะ สมมุติเราจะบอกว่าเรากินข้าวเนาะ อ่า มันก็พูดว่าผาบื้อ มอกตะ อ่ะ กินข้าว แบบนี้มอกตะแบบนี้คือราก ศัพท์นะคะ มันคือรากศัพท์คำกริยาถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจะไปพูดว่ากินข้าวแบบนี้กับผอ.ได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เอาไปพูดกับครูที่มีความอาวุโสกว่าเราก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ในเรื่องของการผันว่าผันแบบนี้ใช้กับใครนะคะ ผันแบบนี้เอาไปใช้กับคนคนนี้ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักเรียนเกาหลีต้องเรียนรู้อย่างยิ่งนะคะ สำหรับใครที่คิดว่า ตัวเองเนี่ย อยากที่มาเรียนเกาหลีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะครูว่าในเรื่องของการผันไวยากรณ์อย่างเช่นในคลิปนี้ที่เรากำลังจะเรียนกันเนี่ยครูว่ามันเป็นบันไดก้าวแรกในการเปิดทางในการเรียนภาษาเกาหลีนะคะอ่ะอย่างอันนี้นะคะ밥을먹어นะคะ ตรงนี้เนี่ย มันยังไม่สุภาพนะคะ แปลว่ากินข้าวเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามันไม่มีความสุภาพเลย เอาไปใช้พูดกับผู้ใหญ่หรือคนที่เราไม่รู้จักไม่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเราจะเอาไว้พูดกับเพื่อน น้อง หรือใครก็ตามที่เราสนิทสนมจนให้สามารถพูด อ่าเขาเรียกว่ารูปพันใหม่นะคะ เป็นรูปคำพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะ คราวนี้สมมุติถ้าเราอยากให้มันสุภาพขึ้นมาอีกเนี่ย เราก็ต้องผันโดยการเติมโยเข้าไปด้านหลังนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำว่า밥을먹어요นะคะ แปลว่ากินข้าวเหมือนเดิม แต่มีความสุภาพมากขึ้นกว่าอันนี้นะคะ มีความสุภาพมากขึ้นกว่าอันนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังใช้อ่ากันโดยที่มันเรียกว่ายังไงดี ยังไม่ถึงขั้นสุภาพมากๆนะคะ อันนี้พอใช้ได้นะเป็นทางการอยู่นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปสุภาพมากๆเลย คือคำว่า밥을먹습니다อืม밥을먹습니다อันนี้ก็คือจะสุภาพที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการผันไวยากรณ์นะคะ ค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นครูเลยอยากให้หนูตั้งใจเรียนคลิปวันนี้ให้ดีนะคะ เริ่มจากการผันไวยากรณ์อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ เราจะมาผันกันตามรูปกาลนะคะ ซึ่งมันก็แบ่งเป็นอดีต ปัจจุบัน อนาคตอย่างง่ายๆ ระดับที่อ่าเบสิกที่พวกหนูจะได้เรียนกันนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนการผันไวยากรณ์ A V R O O O H O ที่เป็นไปตามกฎปัจจุบันนะคะ โอเค ตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า A คืออะไร ถ้าจำไม่ได้นะคะ A คือยองยงซานะคะ ยองยงซาคือกริยาบอกอะไร กริยาบอกสภาพนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง เช่น ร้อน อ่ะ 덥다หนาวนะคะ คืออะไร 춥다จำได้ไหมคะ หรือสูง หรือเตี้ย อะไรพวกนี้คือการบอกสภาพถูกไหมคะ อ่ะ ส่วน V V นะคะ V คือทงซาทงซาคือกริยาบอกอาการกระทำต่างๆนะคะ อากับกริยาอาการต่างๆนะคะ เช่น นอน นั่ง กิน เดิน อะไรพวกนี้ถูกไหมคะลูกอ่าบอกอากับกริยาการกระทำต่างๆ ว่าเรานอนนั่งกินเดินหรืออะไรพวกนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเรียนกันจากการผัน อาโยกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ อาโยเนี่ยใช้ยังไงนะคะสำหรับรูปนี้นะคะ เราจะใช้กันในรูปของอาโยที่ผันเป็นไปตามกฎรูปปัจจุบันนะคะเขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นฮยองยงซาทงซานะคะ ที่เป็นรากศัพท์แล้วตัดตะออกแล้วเหลือสระอาหรือสระโอ ให้เราเติมอาโยต่อท้าย เช่นอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวนักเรียนไปอ่านเองนะ โอเค ยกตัวอย่างคำแรกคำนี้นะคะ รากศัพท์ของเขาคือคำว่าคาดะ คาดะเนี่ยเป็นรากศัพท์ตัดตะทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นทิ้งไปแล้วตะ เราจะเหลือแค่คำว่าอะไรคำข้างหน้า คำนี้อ่านว่าคานะคะ คาเนี่ยสะกดด้วยสระอะไรลูก สระอาใช่ไหมคะ เข้ากฎตรงนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าตัดตะทิ้งแล้วเหลือสระอาใช่ไหมคะ เห็นไหมมันเหลือสระอา ให้เราเติมอาโยต่อท้ายคำนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราเอาคำนี้มาเขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอาโยมาต่อท้ายนะคะ มันจะกลายเป็นคำว่าคาอาโยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราจะไม่พูดหรือใช้ประโยคนี้เด็ดขาดนะคะ เนื่องจากนักเรียนดูนะ ตรงนี้สระอะไรลูก อา ออกเสียงว่าอะไร อา ใช่ไหมคะ ส่วนนี้อ่านว่าอะไรลูก อา เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสระอา นี่ก็คือสระอาเหมือนกันนะคะ เราจะรวบสองตัวนี้นะคะ กลายเป็นคำว่าคา นะคะ แล้วก็ตามต่อท้ายด้วยคำว่าโยนะคะ อ่านว่ากาโยนะคะ คาโยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ นักเรียนอย่าไปเขียนว่าคาอาโยเด็ดขาดนะคะ หนูไม่เชื่อลองลองพูดดูสิเร็วๆลูก คาอาโยถ้าพูดเร็วๆมันก็สุดท้ายมันก็กลายเป็นคำว่าอะไรอยู่ดีลูกคาโยถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ครูฝากไว้ด้วยเนาะเอ่อ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งละกันท่าตะ ท่าดะนะคะท่าดะตัวนี้แปลว่าโดยสารขึ้นขี่ยานพาหนะต่างๆนะคะ เช่นเพเพแปลว่าเรือใช่ไหมคะ หรือพอสพอสแปลว่ารถบัสอะไรก็แล้วแต่เนาะด้านหลังเนี่ยใช้คำว่าทาดะขึ้นขี่โดยสารนะคะ อ่า นี่คือรากศัพท์ตัดตะทิ้งเหลือคำว่าอะไรลูก เหลือคำว่าท่าแล้วเอาอาโยมาต่อท้ายเป็นท่าอาโยไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันกลายเป็นคำว่าอะไรลูก ท่าโยใช่ไหมคะท่าโยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันบ้างนะคะคำนี้ไพ่ตะนะคะไพ่ตะคำนี้แปลว่าขายนะคะ รากศัพท์ตรงนี้นะคะ ตัดตะทิ้งเลยนะคะ เหลือคำว่าอะไร เหลือคำว่าไพ่นะคะ นักเรียนพิจารณาดูนะคะ สระนี้นะคะ สระนี้คือสระอะไร สระอานะคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น เราก็เอาไพ่มาเขียนตรงนี้นะคะ แล้ว ธงซาหรือเฮียวยงซาที่ตัดตาออกแล้วเหลือสระอา เขาบอกว่าให้เติมอะไรต่อท้าย อาโยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นคำว่า พาราโยนะคะพาราโยนะคะ ไม่อ่านว่าพา อาโยนะลูก เราต้องโยงเสียงอย่าลืมนะคะ อ่านว่าพาราโยนะคะ ตัวนี้แปลว่าขายนะคะ มาดูอันต่อไปกันโพตะโพตะตัดตะออกเหลือคำว่าอะไรโพนะคะ และนักเรียนเห็นไหมนี่คือสระอะไรคะ สระโอใช่ไหมคะ เขาบอกว่าอ่าฮยองยงชาหรือธงชาที่ตัดตะออกแล้วเหลือสระอาหรือสระโอให้เติมอาโยต่อท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นโพตะเติมอาโยต่อท้าย มันจะกลายเป็นโพอาโยไหม ไม่ใช่นะคะ นักเรียนหนูอย่าลืมนะ สระโอกับสระอาตรงนี้นะคะ เข้ามารวมกันมันกลายเป็นสระอะไรลูก สระวาใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเขียนได้ว่าพวา พวาและเติมโยด้านหลังนะคะ เป็นพวาโย พวาโย โอเคนะ เราจะไม่เขียนว่าโพอาโย แต่เราจะเขียนว่าพวาโย อย่างนี้นะคะ เอาสระโอกับสระอามารวมกันเป็นสระวานะคะ ต่อมามาดูอันต่อไปกันนะคะ โนลตะ โนลตะตัวนี้แปลว่าเล่นนะคะ ตัดตาออกนะคะ เหลือคำว่าอะไร โนล แล้วเขาเหลือสระอะไรไว้ลูก ตรงนี้คือสระอะไร สระโอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น โนลบวกกับอาโยกลายเป็นคำว่าโนราโยนะคะ แปลว่าเล่น โอเคนะ คราวนี้เราไปดูกฎต่อไปกันนะคะ การผันแบบที่สองนะคะ คือการ ผันเมื่อยองยงซาหรือธงซาที่ตัดตะออกเนาะ รากศัพท์เราตัดตะออกแล้ว เหลือสระตัวอื่นเลยนะ ที่ไม่ใช่ R หรือไม่ใช่ O นะคะ ตัดตะเสร็จปุ๊บนะคะ สระที่เหลือด้านหน้าตะเนี่ย ไม่ใช่ R แล้วก็ไม่ใช่ O ให้เติม อโยต่อท้ายนะคะ เช่นอะไรบ้าง อันนี้นักเรียนไปอ่านแล้วก็หาคำแปลเอานะ โอเค เรามาดูคำแรกกันนะคะ มอกตะ มอกตะเมื่อกี้รู้แล้วแปลว่ากินนะคะ รากศัพท์ตรงนี้ตัดตะทิ้งเหลือคำว่าอะไร คำว่ามอกใช่ไหมคะ สระตรงนี้คือสระ อ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น มันใช่สระอาไหม ไม่ใช่ มันใช่สระโอไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่ R เมื่อมันไม่ใช่ O แล้วนะคะ มันเป็นสระตัวอื่นนอกเหนือจาก R และ O นะคะ ให้เราเติมอะไรต่อท้ายลูก อโยต่อท้าย เพราะฉะนั้นเราเอาคำว่ามอกมาเขียนตรงนี้แล้วเติมอโยเข้าไปกลายเป็นคำว่ามอกโย นะคะ แปลว่ากิน ต่อมานะคะ อิปตะ อิปตะแปลว่าสวมใส่นะคะ รากศัพท์ของเขามีตะด้วยนะคะ ตัดตะทิ้งเหลือคำว่าอิบนะคะ ตรงนี้เป็นสระตัวอื่นที่ไม่ใช่ R แล้วก็ไม่ใช่ O เพราะฉะนั้นเราเอาอิบไปเขียนแล้วเติมอะไรต่อท้าย อโยนะคะ จะกลายเป็นคำว่า อีบอโยนะคะ อีบอโยสวมใส่นะคะ สวมใส่เสื้ออ่ะโอ 옷 แปลว่าเสื้อใช่ไหมคะ 옷을 입어요 แบบนี้นะคะ มาดูที่คำต่อไปกันบ้างนะคะคำนี้อ่านว่า 마시다 มาชีตะแปลว่าดื่มนะคะรากศัพท์ของเขาตัดตะทิ้งนะคะเหลือคำว่าอะไรมาชีนะคะ คราวนี้มาชีลงท้ายด้วยสระอีนะคะ นักเรียนตรงนี้ บวกอโยใช่ไหมคะแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งให้จำนะคะด้านบนเนี่ยมีสระอีเหมือนกันก็จริงแต่ด้านล่างเขามีตัวสะกดอยู่เพราะฉะนั้นผันแบบเติมอโยได้เลยได้นะคะแต่ด้านล่างตรงนี้นะคะมีสระอีอยู่เดี่ยวๆด้านล่างไม่มีตัวสะกดไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้น e ตรงนี้เนี่ยจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสระตัวนี้ค่ะ ยอนะคะ e ตัวนี้เนี่ยเมื่อเจอกับอโยเนี่ยนะคะมันจะทำการรวบ สองตัวนี้นะคะกลายเป็นสระยอเพราะฉะนั้นจากคำว่ามาชีอมันจะกลายเป็นคำว่ามาชอโย นะคะนักเรียนตรงนี้ฝากไว้นะคะ e เมื่อมันอยู่เดี่ยวๆด้านล่างไม่มีตัวสะกดให้เปลี่ยน e เป็นยอแล้วหนูเติมโยเข้าไปนะคะมาชอโยโอเคนะ ไปดูอันต่อไปกันนะคะอันนี้อ่านว่าชูตะ ชูตะแปลว่าเต้นนะคะตัดตาออกนะคะเหลือคำว่าชูนะคะชูตัวนี้นะคะด้านล่างสะกดด้วยสระอูเพราะฉะนั้นเติมอะไรต่อท้ายคะอโยมันจะกลายเป็นคำว่าช่อโยนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นช่อโย นักเรียนดูนะตรงนี้คือสระอูใช่ไหมคะตรงนี้คือสระออูกับอรวมกันมันคือสระอะไรลูก สระวอถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นคำว่าช่อโย เข้าใจนะคะ อันนี้อยู่ในรูปปัจจุบันอยู่นะ ไปดูข้อที่สามกันนะคะการผันรูปปัจจุบันเหมือนเดิมคราวนี้เป็นในส่วนของยองยงซาหรือทงซาที่ลงท้ายด้วยฮาดะให้ตัดฮาดะออกเลยนะคะแล้วหนูเติมเฮโยต่อท้ายนะคะยกตัวอย่างอะไรบ้างอันนี้หนูไปอ่านเองนะ โอเคเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะคงบูฮาตะนะคะคงบูฮาตะตัดฮาดะทิ้งเลยนะคะเหลือคำว่าอะไรลูกเหลือคำว่าคงบูนะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนฮาดะเป็นอะไรคะ เฮโยนะคะมันจะได้กลายเป็นคำว่า คงบูเฮโยนะคะเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ คำต่อมานะคะอุนดงฮาตะนะคะตัวนี้แปลว่าออกกำลังกายนะคะรากศัพท์แบบนี้ตัดฮาดะทิ้งนะคะแล้วเอาอุนดงไปเขียนอ่าเปลี่ยนฮาดะเป็นอะไรนะเฮโยเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นคำว่าอุนดงเฮโย นะคะ ไปดูที่คำต่อไปกันนะคะ 따뜻하다นะคะ 따뜻하다ตัวนี้แปลว่าอบอุ่นนะคะ รากศัพท์ของเขาเป็นฮาดะตัดฮาดะทิ้ง เอาตัดตึดไปเขียนนะคะฮาดะเปลี่ยนเป็นเฮโยนะคะ กลายเป็นตะตึเทโยนะคะ อบอุ่นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายพิกอนฮาตะนะคะ แปลว่าเหนื่อยล้านะคะ เพราะฉะนั้นตัดฮาตะทิ้งนะคะ เปลี่ยนฮาดะเป็นเฮโยนะคะ กลายเป็นพิกอนเฮโยนะคะ โอเค